อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรนะคะ
เปิดฝา
เห็ดอะไรนะถามพ่อหน่อยสิ
เห็ดลมหลังเขียว
เห็ดหล่มหลังเขียว
เห็ดลมรังเขีย ว
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
มาเดี๋ยวพ่อลินให้
ถ้าเห็นเขียวๆนี่ก็จะนี่เลย เดี๋ยวเห็ดหล่มหลังเขียวเราได้มาวันนี้เราจะมาทำเมนูน้ำพริกเห็ดหล่มนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เปมก็พามาเข้าครัวเช่นเคย ช่วงนี้นะคะก็หน้าฝน เราก็มีเมนูนะคะ ช่วงฤดูฝนนี่ก็ เห็ดค่ะ นี่วัตถุดิบของเราที่ได้มาวันนี้นะคะก็จะเป็นเห็ด เห็ดที่ว่านี้นะคะ ก็จะเป็น เห็ดหล่มนะคะเนี่ยค่ะ เห็ดหล่มหลังเขียวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูน้ำพริกเห็ดหล่มกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปปิ้ง แล้วก็มาทำน้ำพริกกันค่ะ สำหรับขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ เห็ดหล่มค่ะ เนี่ย หน้าตาเขาจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นไปล้างก่อนนะคะ
ตอนน้องก็
นี่ก็เห็ดที่ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปปิ้งค่ะ ลักษณะของเขานะคะ จะเด่นก็ตรงที่ว่าเวลาเราปิ้งแล้วมันจะมีกลิ่นหอมค่ะ นั่นแหละค่ะ เอกลักษณ์ของเขาเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปิ้งกัน
เนี่ย
ลืมแล้วจ้าแม่
มันยกลง
แบบยุบลงไปนะให้มันแฟบให้มันแบนนี้นะ
เดี๋ยวยกลงกันได้ ได้ กินน้ำ ลงน้อย มือบอกเคยชงเส้นเลย ล่ามลากกับผูเอากูคนเดียวเป็นเกือบ4 ทุ่มเข้าบ้าน สอลูก มึงมันจะลูก
โอ้ยเลยนะ
ที่จริงห้องกับยางห้องหมด
มอกาติกิ
มันยาวๆอีอ่ะทำห้องปวดเผย บ่ฮ้อนมือฮ้อนตีนเลย
อันนี้ได้ดอกนี้ได้อยู่นะ กลับด้าน
เมื่อเลยเนี่ย ตลอด
งามเลยนะ
ต้องหมั่นปิ้ง
กลับด้าน
แป๊บเดียวเท่านั้นหมดแล้ว
น้ำได้แล้วเนี่ย
แดดร้อน นี่ก็จะได้ที่แล้ว เอาออกได้เลยป่ะ อีกนิดนึง
เดี๋ยวก่อน
อันนี้ได้ที่แล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ อันนี้เห็ดที่ย่างเสร็จแล้วนะ โอ้ยร้อน อาจจะไหม้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร นี่นะคะพริกที่เราจะใช้วันนี้ ก็จะใช้เยอะอยู่นะคะ นี่ด้วย อันนี้ก็เด็ดขั้วแล้วนะคะ นี่ยังไม่ได้เด็ด แล้วก็กระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกกระเทียมแล้วก็เด็ดขั้วพริกค่ะ รอระหว่างนี้นะคะ อันนี้เห็ดของเราพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกค่ะ ทีละดอกก็ได้มั้งคะ โขลกให้แหลกเลยนะ นี่นะคะ น้ำพริกเห็ดหล่มนะ เดี๋ยว เห็ดนะคะ สามารถเอาไปย่างหรืออาจจะไป แบบว่า ย่างก็ได้นะ ไม่ใช่สิ ไม่ย่างก็ได้นะ ไม่ว่า มันมีหลายสูตรนะคะ แต่สำหรับสูตรวันนี้นะที่เราใช้ก็คือเราจะเอาเห็ดไปย่างไฟก่อน แล้วค่อยมาโขลกแล้วก็จะเอาไปผัด กันนะคะ โอเค แค่นี้ก็ได้แล้ว นี่นะคะ ดอกแรก นี่นะคะ
อุ้ย เห็ดที่เราโขลกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไป คั่วหรือผัดกับน้ำมัน แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาพริกกับกระเทียม ไปผัดน้ำมันก่อน หรือไปคั่ว ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาพริกกับกระเทียมมา เอาพริกกับกระเทียม กระเทียมนะวันนี้เราใช้เท่านี้นะคะ แล้วก็พริกด้วย เยอะเหมือนกัน เพราะดูจากปริมาณเห็ดแล้ว กะเอานะคะ กระเทียม อันนี้พริกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป คั่วให้ หอมๆนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเด็ดคั่วก่อนนะคะ แล้วก็ไปล้างน้ำทำความสะอาดค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคั่วพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ คั่วพริกให้หอมนะกับกระเทียมค่ะ หมดเลยนะคะ กระเทียมก็สัก1 กรัมนะคะ นี่ก็จะได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโขลกกันนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาโขลก <coughs> นี่ค่ะพริกที่คั่วแล้วเราก็จะมาโขลก แล้วก็ใส่ถุงมือเพราะว่า พริกมันร้อนนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดที่เราโขลกแล้วมาตำรวมกับพริกนะคะ ผสมกันไปเลย อันนี้ครกเล็กไปใครมีครกใหญ่ก็สามารถใช้ได้นะ เพื่อสะดวก ทีละน้อยไป
ลงคุกเลย
บางสแตนสังกะสีมีปะ
จะเลิก
เออนั่นแหละใหญ่ๆไปเลย เปื้อนพริก หมดเสร็จแล้วหมดเสร็จแล้ว พอยัง ครกมันเล็กไปหน่อย จริงใช้ครกนะครกหินเอ้ย ครกดินมันมีครกดิน ครกดินครกไม้ครกหิน พอยังโอเค
กลิ่นมันไม่หอมอย่างเห็ดสด
สูตรวันเนี้ยจะใช้แบบว่าเห็ดย่างแต่มันก็มีอีกสูตรนึงก็คือ เอาเห็ดสดๆเลยก็ได้เอามาโขลกรวมกันนะ ถูกไหมแม่ แต่สูตรวันนี้เราจะใช้เป็นเห็ดย่างนะคะ เดี๋ยวพอก่อน พอดีพริกตรงนี้มันหยาบๆอยู่
เห็ดมันให้เห็ดหยาบๆให้เป็นชิ้นๆ คนไม่ต้องละเอียด
เตรียมมือลูกนะ
ถ้ามีเป็นผักชีใส่ก็จะหอม
อ๋อใส่ไปเลยเหรอ
ถ้ามีใบผักชีนั่นน่ะ
มี
ใส่โขลกไปเลยมันก็จะ
อันนี้ตะกี้เรา
ใส่ตอนผัดก็ได้
อันนี้พริกที่เราโขลกตะกี้แต่เราใส่ไม่หมดนะคะเพราะดูแล้วมันจะเผ็ดเราก็เลยใช้ประมาณ2ทัพพีนะตะเกียบพริก
เน้นเห็ดไม่เน้นพริก
เพราะว่าดูแล้วปริมาณที่ รวมกับเผ็ดแล้วพริกก็แค่นี้ก็พอดีนะคะเดี๋ยวจะเผ็ดเกินไปปะค่ะเดี๋ยวเราจะไปผัดนี่กับผัดกับน้ำมัน แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะสูตรไหนก็ได้ค่ะโอเคอ่ะ ใส่น้ำมัน
พริกประมาณไหน
กะเอานะคะ
เยอะ
ใส่เยอะเกินเดี๋ยวมันก็จะเยิ้มไป มันจะมันไปนะคะ อาจจะแบบว่าใส่ไปนิดนึงก่อนก็ได้แต่ถ้ามันดูเหมือนจะไม่พอเราค่อยเติมน้ำมันไปก็ได้ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็ผัด เอาอะไรบ้างเนี่ย เอาน้ำปลาร้าอย่างเดียวปะ
ไม่ใช้น้ำปลาร้า
ก็
ใส่เค็ม
น้ำพริกจะมีรสชาติออกเค็ม ใช่ไหมแม่แล้วก็นัวนัว
ไม่ยากก่อน
ขยะนะคะ ใส่ประมาณ1 ทัพพีว่า แม่ทำน้ำพริกอยู่ค่ะ สักครู่นะคะ
ใส่เยอะเหรอ
โอ้มันมีแค่ใส่หมดเลย หรือว่าอยู่หน้าบ้านกับลูกกินมันฉุนลูก
เครื่องเทศ
ผงพิเศษอีกรอบ เติมนิดหน่อยนะเพิ่มความนัว
กันเผ็ด กันเผ็ด
แม่บอกกันเผ็ดคือว่า มันช่วยได้ค่ะ
แม่หอมปลาร้านี่ต้องใส่ปลาร้าอีก
ตักเดียว
ปลาร้านิดเดียว
เผ็ดอะ เผ็ดมากเลย อ่อนเค็มไปนิดนึง
มันหน่อยมันก็จะเผ็ด
มาเดี๋ยวชิมอีกรอบนะ
คนเข้ากัน
คนก่อน แต่ถ้าใครชอบเผ็ดก็อาจจะ กินรสนั้นเลยก็ได้นะ แต่สำหรับเป็น ไม่เผ็ด ชิมไหม
ค่ะ
ปกนะ
ไม่ต้องตักหรอกมันร้อนอยู่
ไม่ ตักใส่กระปุกนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทานหมดวันนี้นะเราสามารถใส่กระปุกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ทานได้หลายๆวันค่ะ เก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์ใช่ไหมแม่ นี่นะ น้ำพริก ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้นะคะ นี่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปน้ำพริกเห็ดหล่มในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ